มาดูปลาไหลกันครับ จะหมานไม่หมานด้วยตุ้มดักปลาไหลของผม โอ้ย ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศการดักปลาไหลครับตะวันก็ขึ้นแล้วนู่น ไปชมการดักปลาไหลกันครับตัวใหญ่เลย สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโตเต๋กับการดักปลาไหลอีกแล้วครับวันนี้ หมายก็จะประมาณนี้ครับ เป็นสระลูกเล็กๆแต่ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ ตุ่มก็ สามหลังเหมือนเดิมไปเดี๋ยวผมขอตัวใส่ตุ้มก่อนครับ ใส่ตุ้มปลาไหลก็ไม่ยากนะ ลงไปนี่เลย แล้วก็วางเลยครับ วางเป็นในน้ำแบบนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าจะหมานไม่หมานครับ อ่ะเสร็จแล้วกับการใส่ตุ้มดักปลาไหลผมครับ รอชมพรุ่งนี้ <laughs> เช้าหมานไม่หมานก็ไม่รู้เนาะ ของมาหาแล้วครับไม่ได้มาเอาไปเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เช้าอยู่วันใหม่แล้วครับเดี๋ยวไปดูกัน ที่ผมดักปลาไหลไว้เมื่อวานนี้ ตรงไหนแถวนี้นะ หมานไม่หมาน อันแรกครับ อ้าวมีตัวด้วยใหญ่ด้วยครับ เอามันหมานแล้ว เห็นตัวไหมครับ เดี๋ยวไปดูอันที่สองอันที่สามครับ มาดูอันที่สองครับ ผมไว้ตรงนี้แหละมุมนี้แหละ หมายเป็นบ่อ ลกล้างแบบนี้แหละครับ หมานไหมอันที่สอง เหมือนเบาๆ อันที่สองแห้วครับไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวไปดูอันที่สามครับ ดูอันที่สามมัน อย่างนี้ อย่าปิดไว้ เบาๆ เอามีอีกตัวอีกเอา อีกตัวหนึ่งครับนี่เอาเดี๋ยวไปสรุปผลงานครับ อ่ะมาดูผลงานกันครับวันนี้ ใส่สามหลังนะ สามอันนะครับตุ้มดักปลาแบบนี้ด้วยเหยื่อหอยเชอรี่นะครับ สามอันได้ปลาสองตัว ตัวใหญ่ๆเลยนี่ นี่อีกอันตัวหนึ่งตัวนี้ตัวใหญ่ ประมาณสี่ขีดนะตัวนี้สองตัวนี้ไม่น่าจะต่ำกว่าครึ่งกิโลนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับการดักปลาไหลของผมนะครับ ช่องผมก็หาอยู่หากินแบบบ้านๆแบบนี้แหละครับ สำหรับเพื่อนท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ ตัวใหญ่ๆอยู่นู่น สำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับผมได้ไปชมว่า เพื่อนๆทำอะไรกันอันนี้ก็เหยื่อหอยเชอรี่นะ ตัวตัวนี้ตัวใหญ่ ใหญ่มากตัวนู้น โอ้โห สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ ใหญ่จริง ผัดเผ็ด หรือจะต้มดี